พายุมันก็หมดหนาวโอ้หมดฝนแล้ว
ช่วงส่งท้ายอ่ะ
แม่น
ก็สิบ่ปานใดดอกเพราะว่ามันเป็นแค่ เหมือนเหมือนพัดลมหนาวมาไปเอา ตอนนี้ก็เริ่มว่อยๆหนาวแล้ว
ไปหยังก็ชิบหายหมดก็ไปแล้วก็ไปลักของลักหยังเขาเจ้า
ครับ
เออมันก็เลยกลายเป็น ตามยุคตามสมัย
เขาเจ้าก็เลยบ่อยากให้ไป
แม่นครับเลยบ่อยากให้เขาไปในพื้นที่ ส่วนบุคคล
เจ้าถิ่นดิมาทักทาย โอ้มาแล้วสองตัว
อ้าวซุเที่ยซุเที่ยมันจะบ่ออกมาเดะ
<laughs> สุเทียฝนเนี่ยฝน
ใส่ปลาไหล
โอเคครับพี่น้อง สวัสดียามแลงครับ อันนี้จากช่องคนบ้านนานะครับ เดี๋ยวนี้อยู่ในช่วง ปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง กำลัง หมดฝนนะครับแต่ว่าก็สิมีพายุลูกใหม่เข้ามาอยู่ซั่น ครับคนบ้านนาก็ออกหาอยู่หากินยามแลงครับพี่น้องครับ มากับเซียนออดคือเก่าครับ เพิ่นมาใส่เบ็ดครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮามายามรอบค่ำนะครับ รอบค่ำสิหมานบ่หมานจังไดเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันพี่น้อง เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเริ่มหมายแรกอยู่ข้างหน้าครับ
ไป
เริ่มต้นจากไส
จากนี่แหละครับ
อ๋อแถวๆนั้นน่ะ
แม่นครับ
อ๋อตรงนั้นไปได้ไปได้ หกพี่น้องหก <laughs> เบิ่งกัน ไม่อยู่ข้อนี่เด้อ จะให้ยังเกาะมัน <laughs> โอ้ยสุ ถ่วมเข้าบ่บ่ถ่วม
บ่ครับบ่ครับ พวกผมมาแล้ว
ไปน้ำเพิ่นครับพี่น้อง คันบ่ถ่วมเข้าก็ไปได้ นี่พี่น้อง
โอ้ เนี่ยก็บ่เว้นครับป๊าด
หอย
หอย
เป็นหอยเนาะ
ครับ
ทิ่มลงไปหันหอยติ
แม่นครับ
นี่หมายสองครับ
แต่หมายสิบ่เหมาะใส่ปลาไหลเดะ
แม่นเปลี่ยนเหยื่อ
บ่
เหมาะ ไปช่อนดิ
แม่นครับ บ่ปลาอิหยังก็บ่คือครับแต่ผมใส่ถิ้มไว้ซื่อเผื่อมัน เผื่อมันมีบางตัวมันขึ้นมานั่นนะ
เอาอย่างเดี๋ยวจังเฮา เอามื้อนี้เฮา อ๋อเฮาบ่มีไส้เดือนหาบ่ทันเนาะ
มีอยู่ครับมีอยู่ แต่ ยังมันเปลี่ยน
โอเค ลองเป็น อิหยังก็เหยื่อ เนื้อครับพี่น้อง เนื้อสด อ้าว
โอ้
อันนี้สีตึงๆมาถือให้
ตึงแบบ ตึงแบบนี้น่าจะตึงแบบ
ตึงแบบลากไปกอไว้ครับ
แม่นครับ
<laughs> ลากไปกินแล้วก็กอทิ่มไว้ให้ เอาลุ้นน้ำเพลินพี่น้อง เอา บ่หอด ไปแล้วนะครับ
ไปแล้ว
โอเค เนอะ
ได้มามันได้ย่างมาแล้วก็ได้ใส่ถิ่มไว้สิ
อ๋อ
เพื่อ
ทางเนี่ย
แม่นครับเพื่อฟุก
อ๋อ พิสูจน์ทราบครับ บางที่ ความคิดเราอาจที่บ่ บ่ตรงก็ได้ หมายที่บ่ได้คาดหวังอาจที่มีผลก็ได้
เพราะเอ่อ
พี่น้องครับอันนี้ลองน้ำลึกครับ พระจันทร์ มื้อนี้น่าสิเป็นหลังออกพรรษามื้อหนึ่งเนาะ มื้อแรมเด้อพี่น้อง
เปลี่ยนเฮียนแล้วครับบัดนี้
อ๋อ อันนี้ก็
ใส่เดียนลงเลยบัดนี้
เงี่ยหมดครับพี่น้องเปลี่ยนก่อน นี่ครับเพิ่นล่อง เบ็ด ลอยเหยื่อเขียด ทิ้งไว้ครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห มากวนครั้งนี้แถมมึงดูเอาครับนี่
หอยติ
แม่นครับ
<laughs> หลายครับ
หลาย
จนได้
มีห้อยป่ากินครับ บ่อยู่ครับ ห้อย
อ๋อ เออ ดีดไปแล้ว เงี่ยหมด เอาเขียดหมดเนาะ
แม่นครับ
โอ้อันนั้นก็ปลา ปูใส่ใส่บ่มื้อนี้
ใส่ไว้อยู่ครับปู
อ๋อทางพุ่นพุ่นเนาะ
เวลาใส่ผมใส่สลับกันไปเนี่ย ปุ๋ยหมดโอ้ย
ลักษณะนี้คือลากไปบ่ปลาน้อยก็หอย อืมเหลือน้อยหนึ่งครับ เปลี่ยนไว้รุ่นตอนเช้า
เป็นแต่มีตัวเนาะไม้นี่ ปลาไหล
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเป็น
ถ้าไม้สีคือถ้ามีก็สิบ่ค่อยบ่ค่อยตัวใหญ่
ใส่เดือนแทนเลย อืม
ไม้สิ อ่ะ อย่างซ้ำละใส่ไปก่อน
ในรุ่นแท้แล้วนี่ใส่เดือนแล้ว เหยื่อสารพัดประโยชน์
โอ้ย
<laughs> หอยเห็นเห็น
หอยเทครับ
เออนั่นละ พูดอะพี่น้องยังอยู่ตึงอยู่ครับ
ว่านี่ไหมมีขั้นนี่
แม่นครับ
มีตัวบ่ล่ะ
ทรงสีตึงๆเอ้าเห็นตัวนั้นเห็นโตเลยครับ
ฮะ
เห็นโต ผมว่าผมเห็นเด่นปากป่าเด่น
แม่นป่าบ่
แม่นแม่น เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเปลี่ยนเงียนี่ก่อน เดี๋ยวจะไปรุ่นมองหันครับพี่น้อง สายเอ็นตึง
คือจังบ่หยวบหยาบนะ
อืม ไป เนี่ยนะผมเห็นขาวๆเนี่ย
แม่นตัวปลาบ่
แม่นตัว ตัวปลาแล้วนี่ตาขันตาบ่เพี้ยนวะ แว่นก็บ่ได้เอามาแม่ อ่ะเปลี่ยนเหยื่อกันพี่น้องครับรุ่น ไม้ใกล้ๆกันนี่เหยื่อหยังครับอันนี้
เหยื่อปูครับ
เหยื่อปูโอเค
ก็คือถ้าติดนี่คือปลาช่อนนั่นแหละ
ลึกปะ นี่
อ๋อมันตายแล้วเตี้ย
อ้าปากคอวอนเห็นเห็น แม่นบ่แม่นเด้เนาะ
แม่นครับ
เห็น
โอ้ย
เสียดายเนาะ ไม่ไหมอยู่เด้นี่ ปาด
ปาด
ปาดปลาใส่สวยอีกต่างหาก เนี่ยปูพี่น้อง
อืม
อืม ใส่ผ่านได้เลยแต่ว่า
ครับ
ไปแล้วบ่เป็นหยัง
เสี่ยงแต่ว่าโอ้ตายซ้ำโอ้ย
เสียดายเสียดายเสียดาย หาขีดได้บ้างเครื่องโลกแบบนี้นี่
แม่นครับใส่เครื่องบด
เอา อืม โอเคครับเดี๋ยวเราเพิ่มหมายพี่น้อง เพิ่มหมายเพราะว่าหมองนี้เราหูแล้วว่ามีป่า
ถ้ามันอยู่หม้องใดมันจะ มันจะมีอีก
เดี๋ยวให้เซียนออดเพิ่นเพิ่มหมายนิดนึงครับ เอาพี่น้อง จาก
เปลี่ยนเหยื่อครับบัดนี้
ลุย ผ่านมาอีกฝั่งหนึ่งครับ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะ โอ้เสียดายปลาปลาตัวงาม
อันนั้นยังลอยอยู่ ก็เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไงวะ
มีโตติ
เนี่ยดำๆเนี่ย
หอย
นี่ก็น่ะ
มันแต่เต่ามันแต่เต่า
หอยเงย แจ็คเต้าโอ้
<laughs> โอ้พี่น้องมันแต่เต่ามากิน เหยื่อ
อืม
อือ โอเค
ไปครับลุยกัน โอ้โหขึ้นเอา ขึ้นมากินที่สิได้
อืม
มีแต่แนวเดียว
หอย โอเค เปลี่ยนเหยื่อครับ นี่เด้
เออหลังนี้ละที่
หลังที่มันจม
จมครับคือจมแห้งเถอะละ
หมุดลงน้ำเลยตอนนี้
ให้อยู่เด้อ ถอด สะพายลุยเลย
ถูกต้องครับมันเที่ยง เอาละรุ่นกับรุ่นตัวนี้ละเฮ้าบัดนี้ แต้มแรก สิมาบ่ปลาไหล
แต้มแรกจิ
จะแพ้เขา ช่อนจัดมาให้แล้วห้าขีด โอเค เอาละ สามขีดได้อยู่พี่น้อง โอ้ใหม่ๆอยู่เนาะ ยังยังยังสดๆอยู่ครับ ยังบ่โดนปานใด แต้ม แมตช์นี่เป็นแมตช์ เปลี่ยนเหยื่อเด้อพี่น้อง ไว้รุ่นรอรุ่นรุ่นตอนเช้าเทื่อเดียว แต่คันเราบ่มาเปลี่ยนนี่เดี๋ยวบ่ได้ลุ้นครับตอนเช้า
มุมนี้
เงียบ
เปลี่ยนเหยื่อวนไปครับ
อืม เปลี่ยนไปรุ่นรอบเช้าครับ
หลากให้หลากขาด
แต่ว่ามี มีการเคลื่อนไหวทุกหลังเนาะ
แม่นครับ
บ่นิ่ง รอบเปลี่ยนเหยื่อพี่น้องเน้น เปลี่ยนเหยื่อครับช่วงนี้ อ๋อนี่เหยื่อเขียน
ฟันพุ่นนะ
ฟุยเลยติ
แม่นครับ
โอ้เสียดายเนาะ
หลุดอีกหลังเนี่ย
อืม
พุ่นนะ จนฟรีหมด
ได้แบบ หมุนติ้วเลยครับ
เอาไหมครับ
เอาพี่น้อง เหยื่อเทพจัดเหยื่อเทพครับ เนื้อน่าสิบ่ผ่าน
บ่บ่ผ่านเอาไปกว่าดีกว่า
บ่ผ่านแล้ว ครับ บ่ผ่านเพราะว่า กินไปแล้ว มันมันกลืนบ่ได้พอกลืนบ่ได้ก็
ทอดดีพุด มันกินลงท้องบ่ได้
บ่ได้ลุ้นเลยครับ
มันจะกินแล้วมันจะติดแถวมุมปากมัน ติดแถวมุมปากเลยหลุดง่าย
อืม ทางนี้มัน หกครับพี่น้องเบิ่งดู ดงหญ้า ไปเบิ่งนำเพิ่นครับเพิ่นใส่ไปทาง
เวลามันอยู่มันเขาจะอยู่เป็นฝูงนะ
อืม
มาครับอันหลังนี้ เป็นคือเป็นไป
อันนี้ใส่ไปก่อนแล้ว
นะครับ กำลังทราบ หาตัว อ่าเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับ
โอ้
ใส่สวยใส่สวย
นี่ก็ตัวแรกครับ เอ้า ไปไปนี่ ตายไม่ไหมอยู่
นี่ครับ
ยังอ่อนอยู่ครับยังไม่ได้แข็ง สองครับสองแต้มสำหรับปลาไหล สามแต้ม ร่วมปลาคอครับ โอเคใจสวยครับสอง สามไปหาสี่ขีดเนาะ
มา
เอาเอาเอาคือวางสั้น
มาดูครับมาดู เดี๋ยวจะหาปลาหมู นี่ครับเห็นไหมครับ
โอ้โหพี่น้อง
นี่ครับ
เอาอย่าประมาทด้วยครับมาหา
เอา ยังมัน
เนื้อเนื้อเนื้อมาหามันหลุดเด้ล็อกเลยครับล็อกเลย
โอ้จะล็อกไหนล่ะครับมันมัน โอ้โห น้ำครับ
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยเนื้อเนื้อมันที่หลุด เพราะว่าผมคิดว่ามันอาจจะ
ย้อนตายครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดอ่ะ
โอ
โอ้โห้ พี่น้อง
ปาด
โอ้โห แมทนี่แมทเปลี่ยนเหยื่อพี่น้องมันสุดยอดแล้วก็มันสดด้วย
รุ่นออกหูครับรุ่น
ใส่คือ
นี่ครับออกหูแล้วครับเนี่ย
แปรโล ออกหูแล้ว
แม่ครับนี่ได้ออกหูแล้ว
งามเลยพี่น้องหายาก ใส่นี่หายาก ลองดูด้วยครับเพราะว่า เหยื่อบ่ผ่าน ก็หมายน่ะเหยื่อบ่ผ่าน ตัดแล้วสิเอาอยู่บ่ก็หมาย
อยู่ครับ เงาแล้ว
เงาแล้วเนาะ
เงาแล้วโอ้ ปา
ชมเลยครับชมเลยครับ
ด โอ
ว้าว้พี่น้องนี่หู
ออกหูครับ
ออกหูเลยเด้อ
ออกหูครับ
ออกหูแล้วครับ
ปลาตัวเดียวพัดอิ่มนะครับ
อืมชมความงามครับ ฮะจัดไปพี่น้องผ่านอย่างแรง
เดี๋ยวใส่ไปอีกครับ
จัดจัดจัดอ่ะ
มองนี้ดงเพื่อนว่า
ผ่านผ่านผ่าน
ยืนถึงตัวยัง
อืม
มองไหนบางๆงัดลงไปครับบัดนี้
อืม โอเคครับเป็นใส่เหยื่อกันแป๊บหนึ่ง
เบ็ด
เงี้ยบ่ล่ะตื่นหรือบ่ เปิดไม้เพิ่มพี่น้อง
ต้องหา
ตอนเอาแล้วสิยากบ่ครับ
โอ้ตอนเอาว่าได้กินยากครับ
เปิดว่าแต่มันกินให้มันบ่
ขอให้กินให้
โอเคพี่น้อง
ยังไงเปลี่ยนเปลี่ยนครับ
เปิดไม้เพิ่มนะครับ
พลังให้เปลี่ยน ให้โล่งๆให้สะอาดสะอาด
เมื่อกี้ยังบ่แม่นเหยื่อเทพเลยครับบัดนี้เหยื่อเทพของแท้
ถ้า หอยกับอ่าอย่างก็ หอยกับมันบ่มากินกัน นั่น
ลุ้นกัน ยาวๆเลยมื้ออื่นเช้าครับ
ผมประมาทครับมองนี่ไม้นี่
อืม
ผมอ่า มัดปุ่มบ่ดีเนี่ยเด้ห้อยผมเรือหาตังกิน
อ๋อ
มุนเอเลย
รอบแรกอ่ะที่ว่าป้อมหายอ่ะ
แม่นครับ
แสดงว่าไปไกลอยู่เด้ครับเนาะเพราะตัวมันใหญ่เนาะ เพราะถ้าถ้าโฟมลงล่างได้โฟมก็แตกอะครับ อ่าพี่น้องให้เพิ่นใส่เหยื่อกันครับ ด้วยครับเห็นด้วย
หลายคลิปแล้วครับ อ่าเทลงแล้วก็
หายไปกับตา
หายไปกับตา ถึกแย่งซื้อกันเบิด
อืม มันเหมือนมันเป็นปลาไหลบ้านปลาไหลโคกปลาไหลป่าพี่น้อง
ครับมันเลยเป็นได้กินครับ
รสชาติมันโอเคไทบ้านมาเห็น ปั๊บ จากที่มาซื้อ
โอ้ตึง
จากที่มาซื้อปลาทูกลายเป็นมาซื้อปลาแทนเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยว ขอจ้ะ
ตึงบ่ครับ
ตึง
อ่าลุ้นกันครับได้อีกบ่กี่หลังเราก็สิ
ขอให้ตึงขอให้โดน
สิ้นสุดคืนเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับ อ่าลุ้นกันยาวๆครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ขอให้ได้ใส่ใกล้เคียง
บ่ขอให้โดนก่อน <laughs> อย่างเดียว
<laughs>
อย่าอย่าให้เปลี่ยน ปลาน้ำอื่นลากไป
เดินไปเดิน แต่ว่า ห่วงแต่เรื่องเหยื่อนี่แหล้วครับ เหยื่อมันบ่
โอ้ยถ้าตัวนี้มันกินได้อยู่
เหยื่อมันบ่อยู่ป่า เพิ่งเครื่องก็ได้ครับถ้าตัวใหญ่มันก็สิลอยขึ้นเมื่อกี้แหละเมื่อกี้ เดี๋ยวขออนุญาต เบิ่งทางเทิงซอยเพิ่นกันครับ
คือหลังมาไงได้ล่ะ โอ้ย
ไปแล้วคั่นน่ะ เห็นนะครับ
ปลาเข็งมาหยอดกันมาหยอดกันเนาะ
โอ้เงียบกริบ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงขั้นเห็นส่วน
อืมมันม่วนไปทางไหนอะ ดึกแท้พี่น้อง บ่ม่วนขึ้นเทิงเด้อตัวเมื่อกี้มันเหมือนมันจะพยายามขึ้นเทิงเนาะ ขึ้นมาหายใจบ่
โอ้โห
ไปอีกดิ
อีก
เอา
โอ้ยมีตัวไหนเด้อ มัน หลอกกันเลือบ <laughs> ป่าป่าบุงเด้อ
อืม เดี๋ยวไป
มันถึงแห้งแหม่
เบิ่งเบิ่งเหนือผิวน้ำให้ก่อน หาหางโผล่
มันตึงครับ
ตึงคักเลยครับ
ทำปาด
แต่มันหลุดแล้ว ยันไปเกี่ยวข้างล่าง
เอ๊ะยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
ฮะ มันดิ้นติ ว่ามันงูบ่ งูอยู่ในน้ำได้บ่ ตื่นตื่นคือแต่นอกแบบนี้
ฮะผมเหยียบเนี่ย
เหยียบยัง
ไม่รู้แล้ว
ตีนเหยียบ
เนี่ยเหยียบตัวมึงไงอยู่เนี่ย
เอ้า
ป่าตัว
ว่ามันดิ้นรุดเลยติ
บ่แล้วครับ จะเป็นงูหรือจะเป็นป่าแล้วครับ
แม่มันอยู่ในน้ำมันก็ เดาว่าถือแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยว บ่ยังครับ ผมมันสายหมด
โอ้ย แต่ว่าอันงูกับบ่ยานหรอกเนาะส่วนมากก็งูป่าแหละครับ
ปัด
มีงูเห่าบ่งูเห่าบ่ลงดอกเนาะ งูป่ากับงู ด่างแหตัวอยู่ในนี่
จนผม
แสดงว่ามีรุ่นแม่นบ่ครับนี่ เพราะว่ามีสิ่งมีชีวิต ดิ้นได้
ปวดอ่ะ
อย่าวางสั่นสิได้อพี่น้อง รุ่นน้ำเพิ่นแท็กสิได้นี่
เดี๋ยวด้วยครับ ผมก็เสียวอยู่เลย
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ยังเตี้ย
งู โอ้ยอย่าไปงูเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ฮะ
ตากล้องก็ เสียวคือกันเด้อนี่ให้มันงู มีบ่มีบุบบับบุบบับบ่ เอาท่านี้ฮอดปลายอยู่ติ มันสิอยู่เลิกแท้ โอ้ยลุ้นนำเพิ่นยาวๆครับพี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดคลิปอั่นให้ลุ้นเด้ครับ เพิ่นเหยียบอีหลีเด้เพิ่นว่า
โอ้ย เจ็บจนย่านหมดแล้วครับ
แต่ว่าคันมันหลุดก็สิ โอ้ย หลุดบ่ครับ
ครับลามมาเลย
ลาวมาเลย
ใส่ละ
มันก็สิหลุดนั่นแหล้วความหมาย
พวกนะครับเห็นป่ะครับเนี่ย
โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลักกันนะครับ
มันยังมันยังเป็นๆอยู่สถานพี่น้อง
เป็นเป็นนะครับ
โอ
มึงแต่ผมย่านไปนะครับเนี่ย
้
ยังว่าเป็น
ใส่เดียว ใส่เดียวกันบ่เบาแห้ง คนที่ได้ยินโอ้ยค่อยๆครับมันลงได้เด่น เบาๆครับเบาๆคันหลุดมานี่แล้วเลยเด่นมันลงได้ครับ
โอ้
โอ้ย ใส่เมื่อกี้
โอ้ ใส่เดียวกันเลย
ใส่เดียวกันเลย
โอ้ยังวายอยู่
ฝ่าฝ่าเอาใส่ฝ่าเอาใส่
มัน เดี๋ยวนะ
ฝ่าเอาใส่ ฝ่าเอาใส่ จับให้แม่นก่อนครับอันอื่นเอาไว้ที่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตัดให้เอามีดมา
เดี๋ยว
โอเค อันอื่นเอาไว้ที่หลัง
โอ้โหยังวายอยู่
เอาลงเอาลง โอเค ออกหูครับพี่น้องโชว์หูแล้ว
นี่ครับกอกหูเลยครับ เฮ้ยยังวายอยู่
ไซโลไซโลแล้วก็ยังเป็นๆอยู่พี่น้อง
ผมก็เสียวแล้วจะเป็นงูงูจักเป็นป่าแล้วเนาะ
ลงได้บ่บ่ไตออกหรอกติ โอเค
อย่าอย่าถุงลมครับ ถุงลมมาได้ครับ
ลงได้โอเค
แม่ ถุงลมคือไตออก อ่า
อ้าวถือไว้แล้วครับพี่น้องวันนี้
เดี๋ยวผมใส่ไปกัน
ใส่เบ็ดก่อนใส่เบ็ดก่อน
เหยื่อเหนียวงัวด้วยครับ
นานแท้พี่น้อง
โอ้ผมจนเหยียบเนาะ
รอบรอบนี้ รอบนี้ผ่านแล้วหมายถึงว่ารอบเปลี่ยนเหยื่อนี่คือแฮตทริกแล้วครับ <laughs> บ่เคยได้หลายปานนี้จักเที่ย
บ่เคยได้หลายปานนี้เสีย
เอาพี่น้องเดี๋ยวยังเหลืออีกสองหลังเนาะไปลุ้นข้างหน้าอีกนิดนึงครับ ให้เซียนออดเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงครับ
นี่ครับเดี๋ยวใส่ไปอีก
ตึงบ่ตึง
ตึงอยู่
โอ้ย
ก็ถึงมาสิครับ
ถุงก็วางบ่ได้พี่น้อง
ดูว่างไว้ครับว่าง
ถุงก็วางบ่ได้
โอ้ตึงแบบนี้บ่นั่นนะครับ
โอ้ย
ปลาเก็ตครับเป็น
ปลาเก็ดเอามาฝากดิ เห็นไป
เก็ตครับปลาเก็ตปลาเก็ต
อ๋อเอาเอามาฝากไว้กับ หญ้า โอ้เสียดายพี่น้อง
โอ้บ่แม่นครับลากเขาหูเลย
หือ มีหูติ
แม่นครับ
เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
นี่ได้ครับ
เป็นโตบ่
บ่บ่ถ้าเป็นจังซี่คือ
เป็นหู มาซิด
เอะ เปียกหอยโอ้ลากเขาหูเลยว่ะ
ลากเข้าหู
กินมันได้
กินทันได้โอเค
แม่นๆ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนพี่น้องรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราต้อง เย็นเลยล่ะ
วางไว้หันเลยครับ
บ่แล้วมันกินมันก็สิเขาหูเขาเขาหูแล้วมันก็จะขาด
อ๋อเอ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 อตึงสายไว้
เดี๋ยว
เอามัดมาไกลกว่านี้
ต้องไปย้อนอยู่ซื่อพุ่น
แม่นแม่น
อันนี้ เนื้อมันตอน
โอ้ยพี่น้อง
เนื้อมันชิ้นใหญ่
เพิ่นคือจั่งสิพยายามขึ้นมานี่ ออดออด <laughs> ความพยายามเพิ่นขึ้นมาบ่บ่ขึ้นดอกเนาะ
บ่
เอาหยังทับไว้แหน่
มาเลยครับ โอ้ ไม้เด็ดไม้เด็ด
เด็ด
แต่ตรงนี้มันลงเกินนะอยากใส่อยู่
อืม
ใส่ก็ใส่ซี่นี่หลังนึง ถ้าลงเกินกับว่าท่านอัน หอยครับ หูแล้วว่าเพิ่นหลักไปเขาหูเขาต้อง
โอเคยับไม้นิดนึงครับ
ยับไปเพราะว่าให้เพิ่นกินแล้ว ให้เสือกบ่ถึงรูเขา พูดหลักเขาหูเลยว่ะ โหดเลย
โอเค
ใส่ใส่อยู่ไหน
อันนี้ก็พยายามบ่บ่ได้บืนขึ้นแม่นบ่
บ่ครับ โอ้
อ๋อเปลี่ยนเหยื่อครับพี่น้อง
เอ่อ รอบนี้ขอกินกับ ขอกินกับมือกลองกันนะครับผัดเผ็ดกินครับ
เพราะฉะนั้นอย่าอย่าเอามาโชว์หน้าบ้านครับ <laughs> เก็บไว้หลังบ้านเลยครับ เอามาถ่ายรูปแล้วฟ้าวเก็บเลยครับมื้ออื่นเช้า
ป่าธรรมชาติหาอยู่นี่ยังไงก็บ่พอขาย
อืม ถ่ายรูปไอ้เก็บผลงานแล้วก็ฟ้าวเก็บเข้าครัวครับบ่ซั้นคนเห็นปุ๊บ ขอครับพี่น้อง ขอซื้อเลยครับบ่แม่นขอซื่อๆ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงครับ
บ้างเพิ่มมันนะครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับ
ส่งไปแรงของ
คำนี้ก็ น่าสิโอเคแล้วครับในอีกอยู่สองหลังข้างหน้าเราจะพยายามกันต่อครับ เดี๋ยวสำหรับ คลิปนี้นะครับของคนบ้านนาครับ เซียนออดพาลุยครับ
มื้อเช้าเจอกันครับผม
มื้ออื่นเช้าเรามาพ้อกันใหม่อีกใน ในอีก อี พี หนึ่งนะครับเพราะว่าไปลุ้นกันยาวๆว่าตอนเช้าเนี่ยปลามันได้กินดีนะครับพี่น้องเท่าที่ อ่าเฮาหาอยู่หากินมา ครับเดี๋ยวคืนนี้ก็ได้ประมาณ สี่แต้มเน้นๆครับ เกือบเกือบสองโล นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราไปลุยกันใน คลิปเช้าของมื้ออื่นครับโอเคครับ
ไป
ไป
โอ้ มื่นมานำเด้อมื่น
ไปตื่นท่านอยู่เลย
พลาดบ่ได้เด้อ เดี๋ยวโทรปลุก
โอเคเลย
ใส่ไม่กาปลุกอ่า สี่ห้าทุ่ม เพราะว่าผมก็จะได้อาหารนั่นนี่ก่อน
เอาพี่น้อง
ส่ง ส่งผลงานรอบแรกครับ
ส่ง ผลงานเบิ่งก่อนครับคืนนี้ แมตช์เปลี่ยนเหยื่อ
โอ
ในรอบ้ ปีนี้แล้วที่เราออกทริปเนาะ
โอ
ผ่านชัด้เจนบ้าง
ครับ เอ้ย อ่างช้างครับปลาปลาอะไร
จัด
ออกหูครับ
ออกหูเลย
เอ้ย
โอ้โห ลองจับเบิ่งดูครับ มันบ่เห็นมือมัน ที่บ่รู้ว่าใส่อะไร
พี่ครับ โอ
เหี่ยวคน้
ย
สุดยอดครับผ่าน
นะครับ
สองตัว อยู่ ใส่หน่อยก็ผ่านอย่างแรงเยอะนะ
โอ้เสด็จก็งามครับ
เห็นเห็นเลย มีแต่ใส่สวยๆเอียงเอียงให้เห็น สองตัวเออครับสวยสวยสวย เอาพี่น้อง เจอกันมื้ออื่นเช้าอีกรอบนึง
โอ้เสียดายแต่ปลาคอนี่ครับ ตาย
ไปว่าท่านไปว่าท่าน
ตายครับ
โอเค
เสียดายฮะ
เจอกัน รอบเช้าพรุ่งนี้ครับ